ถ้าชอบกินมันก็จะแถมให้อ่านี่ไว้แถมมันไว้แถม
อันนี้เป็นเนื้อคั่วสามรสน้ำจิ้มแจ่วจ้า
ไปได้เลย
เราจะแยกมันแยกเนื้อนะ ถ้าคนชอบกินมันเราจะมีมันฟรีแถมให้
ใช่แล้ว แถมมันไปด้วย
พร้อมน้ำจิ้มแจ่วหกสิบบาทเต็มเต็มๆกล่องเลย
แถมของมึง โอ้มันน่ากินด้วยเหลืองๆเลยมานี่มาดูก่อนจ้า
นี่กี่กล่องดีจ้ามีดูก่อนนะคะ
เลือกได้เลย เอาหนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง
เพิ่มมันไหมจ๊ะหกสิบบาทเองจ้ะสองกล่องเพิ่มมันไหมจ๊ะเพิ่มฟรีมีมันฟรีแถมเพิ่มมัน
สองกล่องไปเลย อันนี้เราไว้แถมนะจ๊ะ
ฟังอยู่
คนชอบกินก็จะแถมให้อ่าสุดยอดความอร่อย
มาแล้วจ้าจ้ามันหมดแล้วจ้า
เนื้อคั่วสามรสน้ำจิ้มแจ่วจากคลองสิบสามนะจ๊ะ มาไกลมาขายอยู่ตลาดมินบุรี นี่กระทะสุดท้ายแล้วด้วย อ้าวเฮ้ยใส่ทำไมวะเนี่ยกูลืม ใส่น้ำมันหอย
เป็นคนไปเนี่ย
เข้มข้นไปเลย อร่อยไปเลย อร่อยมาก อร่อยมาก
เนี่ยกี่กล่องดีจ้าหนึ่งกล่องนะจ๊ะ
อยู่ที่นี่
หนึ่งกล่องเพิ่มมันไหมจ๊ะ
ข้าวคั่วนะครับ นี่โรยข้าวคั่ว
เพิ่มมันฟรีด้วยจ้า
รอสักครู่นะครับ
อร่อยจริง
ขอบคุณนะคะพี่จ๋า
มาแล้วจ้า โอ้โหหอมมากเลย สาดะ สาดะเอามาทานมาเยี่ยมจริง
แปดร้อยแปดสิบจ้ายังซากันร้อนนะจ๊ะ
น่ากิน น่ากินมาก
อันนี้เพิ่มมันไหมจ๊ะเพิ่มฟรี
โอ้โหอ่าอร่อยจริง
ก่อนได้นะหกสิบบาท
อร่อยจริง
หกสิบบาทเนื้อก้นน้ำแจ่วจ้า
อ่ากระทะสุดท้ายจัดเลย
มาครับ
อ่า ดูได้จ้า
ครับ
ของละหกสิบบาทจ้ะสั่งได้เลยนะครับ
มาดูก่อนได้นะคะ
เต็มกล่องไปเลย
เต็มกล่องเลยจ้า
เท่าไหร่ดีครับกี่กล่องดีครับ
กล่องนี้จ้า
เอาสองกล่องนะครับ ชอบมันไหมฮะเดี๋ยวแถมให้ด้วย
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
มีมันฟรีแถมให้ด้วยนะ
เอาปนกันได้เลยเอาปนกันเนี่ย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 
ของเราจะปนนิดนึง
เอาจัดไปเลย
ถ้าชอบจะเพิ่มให้อีกเพิ่มนะ
มันอร่อยมากเลยนะนี่แถมให้แถมให้
อ่าปนนิดเดียวได้เลยจ้า
มันแถม สาดะสาดะนี่
เนื้อคั่วน้ำจิ้มแจ่วจ้าพี่แวะดูก่อนได้นะ
อ่าชอบมันแถมมันชอบเนื้อแถมเนื้อจ้าจ้าหนึ่ง
การันตีเนื้อนุ่มๆเลยนะหกสิบบาท
สักครู่นะครับ
กล่องนะครับอ่าเจ้าเดิมบัง <laughs> อ่าหยิบเลยร้อนๆเลย
หกสิบบาทจ้า จ้าขอบคุณนะจ้า
จ้าอย่างนั้นล็อกจ้าหนึ่งกล่องจ้าบางชอบมันป่ะจะแถมให้อ่าพออันนี้นี่แถมมันไปแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแถมมันไปแล้ว
อันนี้แถมแล้วเนาะ
จ้าแถมแล้วอันนั้นน่ะอ่าจ้าขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
จัดใหม่ ๆเลยหกสิบบาท
จ้า ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวไปตัดต่อเอา เดี๋ยวไปมาจ้าเดะมาดูก่อนเนื้อคั่วสามรสน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
เนื้อคั่วน้ำจิ้มแจ่วเลยจ้ะบางไว้ดูก่อนได้นะจ๊ะ
นี่ผัดใหม่ๆร้อนๆเลยมีมันแถมฟรีด้วยนะ
หกสิบบาทเต็มเต็มกล่องเลยจ้า
อ่า ชอบเนื้อแถมเนื้อ ชอบมันแถมมัน
ร้อนๆนุ่มๆเลย
นั่นแหละ นี่ใส่พริกหน่อยกินกิน
เดะดูก่อนได้นะจ๊ะเนื้อคั่วน้ำจิ้มแจ่วการันตีเนื้อนุ่มๆทุกกล่องเลยจ้า
เออกินแล้วพอ อ่าเปื่อยๆนุ่มๆเลย สัดดะสัดดะ
หกสิบบาททุกกล่องเลย.